องอาจแอร์บัส มาซ่อมมากินมาเที่ยววันนี้ฮะ พามาชม รถบัสสังกัดค่ายโอเคบัสฮะ เจ้าพระยา ภูเวียง เจ้าพระยาเทเวล ของแท้ฮะวอลโว่เชิดชัย วอลโว่แท้ฮะ เบอร์โทรข้างรถฮะ พร้อมชื่อเจ้าของรถผู้ประกอบการ สุวัชชัย การท่องเที่ยว เป็นรถเชิดชัยทั้งลำฮะ วอลโว่ตัวนี้430แรง โอ้โหแรงมากฮะ อัตราการสิ้นเปลืองก็ไม่เท่าไหร่ จัดว่า4 บาทกว่าๆขึ้นเขาก็ประมาณ3 บาทกว่าๆ มาดูเครื่องยนต์ฮะ เครื่องตั้งนะฮะ คอมบ็อก วันนี้มาเช็คแอร์นะครับ รถได้ปี ไปอีกเดือนกว่าๆวันนี้เข้ามาที่ร้านแอร์ก็เลยได้ เช็คได้ซ่อมนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรฮะสรุปแล้วคือเช็คเฉยๆ Volvo B11R รถเมืองขอนแก่นฮะอำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น โฉมภายนอกฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องข้างล่าง แล้วก็ตามด้วยห้องข้างบน นี่เลยครับ ปึ๊บ ข้างหลังฮะ มีเครื่องส่งเครื่องเสียง แอร์ถึงโซฟาเล็ก นี่ห้องข้างล่างฮะ สวยงามมาก สีสันแสบ เฮ้ยมีเล่นกายกรรมด้วย <laughs> ห้องข้างล่างฮะ ส่วนทางขึ้นจะอยู่ด้านนี้ฮะ ทางขึ้นจะอยู่ฝั่ง ซ้ายฮะ ห้องนงห้องน้ำ ดูเรียบง่ายฮะ ปึ๊บ นี่ฮะไม่แคบนะครับห้องน้ำ เดี๋ยวพามาดูข้างบนฮะ สีสันสวยงามฮะ แต่ยังประกอบฝาครอบแอร์ยังไม่เสร็จเลยครับ นี่ฮะด้านหน้า ก็แตกต่างจากรถเชิดชัยสมัยก่อนกันนะครับ รถเชิดชัยสมัยก่อนจะไม่ดูได้สวยหรูขนาดนี้ฮะ แต่ทุกวันนี้ไม่ธรรมดาฮะ รถเชิดชัยทุกวันนี้ดูดีแล้วฮะ แอร์ชุดนี้เป็นแอร์ชุด ฮิปโค เสริมฮะ ข้างล่างเป็นพัดลม4ตัว พัดลมแอร์4ตัวส่วนข้างบนก็เป็นแบบเดิม แล้วก็ใส่คอยร้อนเป็นคอยร้อนตัวใหญ่ เพิ่มขนาดขึ้น เป็นพัดลม5ตัว แล้วใช้คอมบ็อกฮะ900สมบูรณ์มากฮะเป็นแอร์ที่สมบูรณ์มาก ที่มาทำวันนี้คือมาเช็คดูเฉยๆฮะ ในครบรอบปีว่าพัดลมอะไรติด ปกติไหมแอร์เชิดชัยจะเป็นแอร์ฮิปโคฮะคอยร้อนคอยเย็น ส่วนคอมเป็นคอมบล็อก ทีมงานองอาจแอร์บัสพากินมาซ่อมช่างเต้ครับกำลังเช็ค กำลังประกอบฝาครอบแอร์ มอเตอร์พัดลมคอยเย็นแอร์เชิดชัยนี้จะไม่มีถ่านฮะไม่ได้ใช้ถ่านนะครับ จะใช้เป็นกล่องพัสเลตเนี่ยฮะที่ห้อยๆนะ แล้วก็มอเตอร์ก็เป็น มอเตอร์เนี่ยฮะ ลักษณะ หอยโข่ง ไม่มีถ่านฮะใช้กล่องพัสเลตเป็นตัวแปลงไฟจาก DC เป็น AC เหมือนไฟบ้านฮะ ต้องบอกว่า สุดยอดจริงๆครับแอร์ชุดนี้ ผมการันตีให้เลย เย็นมาก เดี๋ยวพาไปดูคอนโซล ด้านหน้าฮะ แอร์นี่เย็นฮะ รับประกันเลย ขุมพลังฮะทั้งกลางแจ้งและ ในรถ
โคราชครับผม เรียกไหน
คอนโซลหน้าครับ เป็นของแท้นะครับ ทั้งลำ ดู ฮะ VOLVO B11R นี่คือห้องหลังคนขับฮะ สวยงามครับ นี่คือหนึ่งความสวยงามของรถบัสเมืองขอนแก่นฮะ วอลโว่แท้ ห้างฮะ รับประกันความปลอดภัย บริการทุกระดับประทับใจฮะ สุวัชชัยการท่องเที่ยว องอาจแอร์บัสพาซ่อมมากินพาเที่ยววันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณ เฮียสุวัชชัยฮะ ที่อนุญาตให้ถ่ายทำคลิปวิดีโอ แนะนำรถ วอลโว่เมืองขอนแก่น อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น จบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ